สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับรายการร่วมเชียร์ร่วมโหวตค่ะกับพี่แอนแล้วก็น้องวินค่ะ
ร่วมเชียร์ร่วมโหวตครับ วินครับโครงการนี้นะครับ โครงการประกวด Neo Star Project ทู มัธยมครับพี่แอนครับ
ค่ะชิงเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทนะคะพร้อมถ้วยเกียรติยศนะคะจากองคมนตรีค่ะ
ใช่แล้วครับตอนนี้นะครับก็อยู่กับ เอ็น หกสิบสาม ครับ โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์ทวีวัฒนาในพระราชูปถัมภ์จังหวัดกรุงเทพมหานครเองครับ
ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะน้องๆสวัสดีค่ะเดี๋ยวให้อาจารย์นะคะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับน้องๆครับ ครับ
ค่ะ ชื่ออาจารย์อัญชนา ผลอุดมค่ะ
ครับชื่ออาจารย์ธวัชชัยสุขสวัสดิ์ครับ
ค่ะถามความรู้สึกอาจารย์นิดนึงว่ามีความรู้สึกอย่างไรคะที่ได้เข้ารอบ ยี่สิบ ทีมสุดท้ายค่ะ
ก็ดีใจแทนเด็กๆอะค่ะ เพราะว่าแกฝึกซ้อมขยันฝึกซ้อมกันค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ครับ
ขอถามน้องๆนิดนึงเป็นไงคะรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีครับ เพราะว่า commentator ก็ชมในหลาย ๆ เรื่อง
อ๋อ
อืมครับ แล้วระยะเวลาในการฝึกซ้อมรอบแรกกับรอบที่สองนี่ต่างกันไหมครับอาจารย์ครับ
ต่างค่ะรอบที่สองเราจะมีเวลาซ้อมน้อยค่ะ
ครับ อ๋อครับ แต่ว่าการแสดงที่ออกมานี่ก็เหมือนซ้อมกันมานานเนาะ ใช่ครับ
แล้วถามอาจารย์นิดนึงค่ะทำไมถึงใช้เพลงนี้คะ
เนี่ย
ก็
อาจารย์
จริงๆเพลงนี้ก็บอกถึงการดำเนินชีวิตของคนนะครับแล้วก็แต่ละวันว่าต้องทำอะไรผ่านอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยอยากให้นำตรงเนี้ยดึงความรู้สึกของคนเนี่ยมาสื่อนะครับแล้วก็ให้กำลังใจคนในประเทศเดียวกัน
ค่ะ อ๋อให้กำลัง
ในยุคในยุคเศรษฐกิจในยุคปัจจุบันนี้
ค่ะ
แล้วผมแอบเห็นการแสดงมีชายแล้วก็หญิงนี่แตกต่างกันยังไงบ้างครับสำหรับชุดการแสดง
ก็ไม่แตกต่างกันมากนะคะเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
พวกเราสองคนพวกเราก็ฝึกซ้อมกันมาคล้ายๆกัน
อ๋อคล้ายๆกันแค่การแต่งตัว
อ๋อครับ
ต่าง
ต่างกัน
ผู้ชายนะฉันผู้หญิงนะนะอ่าค่ะแล้วน้องวินพี่อยากเห็นละ
อ่าครับ ครับ ใช่วินก็อยากเห็นเหมือนกันพี่แอน
การแสดงของน้องๆเป็นยังไงแล้วอาจารย์
ใช่ครับ
commentator คอมเมนต์ว่ายังไงบ้าง
เขาเป็นอย่างไรบ้าง ไปดูอะไรครับ
ค่ะไปพบกับน้องเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา เอ็น หกสิบสาม โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์ ทวีวัฒนาในพระราชูปถัมภ์ พวกเราต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจและทุกๆคะแนนโหวตด้วยนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลย พวกเราต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการธนเศรษฐ์ นิติธนาการ และคุณครูอาจารย์ทุกท่าน ที่คอยสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอด ทำให้พวกเราได้มายืนในจุดนี้ ในวันนี้พวกเราจะมาแสดงในบทเพลง กำลังใจ ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเรา โหวต เอ็น หกสิบสาม ส่งมาที่ สี่หกแป เก้าสองเก้าเก้า ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เวลาที่เหงายังมีเราเฝ้าคิดถึง จิตคำนึงคิดถึงแต่คนบ้านไกล ถึงอยู่ทางนี้แต่หัวใจเหมือนอยู่ไกล ส่งหัวใจสู้ไปให้เต็มพลัง อย่าได้ท้อแท้ยอมแพ้กับเรื่องเลวร้าย โลกหมุนเวียนเคลื่อนไหวรับการเปลี่ยนแปลง อาทิตย์ลาดับดังหิ่งห้อยที่อ่อนแสง ทำใจให้แกร่งก้าวต่อไปอย่างมีพลัง กำลังใจจากคนไกลขอให้สู้ต่อ อย่ายอมท้อยอมแพ้อ่อนแอสิ้นหวัง จงลุกขึ้นสู้พร้อมก้าวเดินอย่างจริงจัง เป็นพลังดุจอินทรีที่โผบิน แงนมองบนฟ้าพกพาด้วยความมั่นใจ ไกลเพียงไหนหัวใจอย่าได้หมดแรง เรายังบินได้เพราะหัวใจที่เข้มแข็ง ยังมีแรงก้าวต่อไปอย่างมั่นคง กำลังใจจากคนไกลขอให้สู้ต่อ อย่ายอมท้อยอมแพ้อ่อนแอสิ้นหวัง จงลุกขึ้นสู้พร้อมก้าวเดินอย่างจริงจัง เป็นพลังดุจอินทรีที่โผบิน แงนมองบนฟ้าพกพาด้วยความมั่นใจ ไกลเพียงไหนหัวใจอย่าได้หมดแรง เรายังบินได้เพราะหัวใจที่เข้มแข็ง ยังมีแรงก้าวต่อไปอย่างมั่นคง ยังมีแรงก้าวต่อไปอย่างมั่นคง
ชอบจังเลยชอบนักร้องนำสวยจังเลยลูก ร้องก็เพราะเนาะอาจารย์เนาะ
ร้องเพราะนะครับบุคลิกดีมากลูกลูกลูกทุกคนนะครับมองตรงนี้ไหมมองมาตามมืออาจารย์นะ
บุคลิกดีมาก
มองถ้วยมาฮะต้องบอกว่าต้องเป็นของฉันนะต้องเป็นทีมฉันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคิดไว้ได้เลยนะฮะทุกโรงเรียนไม่ใช่โรงเรียนเดียวนะครับถ้าเราไม่คิดไว้นะครับเราก็จะอาจจะมีการที่ไม่มีกำลังใจนะครับเพลงก็บอกไปแล้วนะครับเราจะต้องมองไปถึงฝันของเราตรงนั้นนะครับ
เออมองมาทั่วนี้ ใช่ค่ะ ค่ะ ทุกโรงเรียนนะคะ ค่ะ ค่ะ
ดูแลเพลิน
โรงเรียนนี้นะคะโดยเฉพาะนักร้องนำอยากให้โรงเรียนอื่นดูเป็นตัวอย่างว่าการสื่อน้องสื่อมาจากใจสื่อมาจากคำของเพลง
ครับ ไม่ได้ไปหลงในเสื้อผ้าตัวเองไม่ได้ไปหลงในความรู้สึกตัวเองแต่อยู่กับเพลงนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ นี่เป็นนักร้องอาชีพได้เลยในอนาคตนะคะลูก
ใช่ครับหรือว่าเป็นอาชีพอยู่แล้วลูกนะครับไม่เป็นนะ
อืม เอาไม่เป็นนะคะ
ก็คิดว่าตรงนี้ทั้งทั้งเรื่องราวของความมีบุคลิกภาพหรือเสื้อผ้าอะไรต่างๆอาจจะกลืนไปนิดนึงนะถ้าเกิดว่าเป็นเป็นเสื้อผ้าสวยนะครับแต่ว่าชุดนักร้องกลืนไปนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะใส่สีเงินไปก็ได้นะคราวหน้านะฮะอันนี้เป็นทองทองกันหมดเลย
ค่ะ อาจจะกลืนไปนิดสีกลืนไปหน่อยนึงนะคะ เออ ทุกอย่าง
ก็ถ้าไม่อยากให้โรงเรียนนี้หลุดออกไปจากความรู้สึกของท่านที่มีเยอะมากขนาดนั้นคุณต้องโหวตอย่างเดียวนะฮะ
สวย ค่ะ โหวตกันเข้ามานะคะเพื่อลูกหลานของท่าน
กระหน่ำโหวตให้กับโรงเรียนนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าไม่เข้านี่ผมเสียดายแน่เลยแต่ว่าผมไม่มีสิทธิ์นะครับทุกคนจะต้องโหวตช่วยกันเพราะฉะนั้นแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับรักษาความดีและก็ความ
ค่ะ
ดีๆแล้วก็สามัคคีทีมคือพลังแบบนี้ไว้
แล้วก็ฝาก
ยิ้ม
ใช่ต้องยิ้มเพราะว่าตอนแรกๆพี่ดาวมองเนี่ยจะมีบางคนไม่ยิ้มนะคะ
ต้องยิ้มต้อง
ต้องต้องช่วยบอกเพื่อนด้วยนะคะ
ทุกคนนะครับ
ค่ะต้องยิ้มจะทำให้แบบทีมของเรานี่แบบว่าเออมันสวยงามชุดสวยอยู่แล้ว
แล้วก็มองต่อไปข้างหน้าอย่ามองกันเดี๋ยวมองกันเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรครับต่างฉันจะเต้นฉันผิดเต้นถูกหรือเปล่าเราต้องมองไปข้างหน้าอย่างเดียวเพื่อชัยชนะและเราก็จะเต้นให้พร้อมกันคิดไว้อย่างเดียวคือเต้นให้พร้อมกันถ้าเราเหมือนกันนักร้องก็เตรียมมาแบบไหนเราก็จะสง่าตลอดไปขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนนี้ด้วย
ค่ะ
โหพี่แอนเรียกว่า
โอ้โห
commentator นี่เขาก็ ชมกันมาอย่างดีครับอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างครับกับเวลาฟัง
ค่ะ
commentator ครับ
รู้สึกภาคภูมิใจแทนเด็กๆอะ
ครับ
รู้สึกไงลูก เออ <laughs> รู้สึกดีนะคะ
รู้สึกดีนะครับ
ต้องบอกว่าโรงเรียนนี้น่ากลัวจริงๆ
ใช่ฮะคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นี่โอ้โหเรียกว่ามีแต่ดีๆทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วสุดท้ายนะคะ
ครับ
ขอให้อาจารย์ ฝากขอคะแนนเชียร์คะแนนโหวตนิดนึงค่ะ
ครับก็พวกเรานะครับ เอ็น หกสิบสาม นะครับ ก็ฝากให้พี่น้องชาว New Life นะครับช่วยเป็นร่วมร่วมเชียร์ร่วมโหวตให้พวกเราด้วยนะครับ
อ่าครับพี่แอนครับหากท่านผู้ชมทางบ้านเขายังไม่ได้ติดตามอะครับจะไปติดตามได้ทางไหนบ้างครับ
ค่ะ ไม่ยากค่ะน้องวินติดตามได้ที่ดู
ครับ
YouTube ย้อนหลังก็ได้นะคะ
ครับ
แล้วก็ช่อง Siamturakij Channel ค่ะ
และก็หนังสือพิมพ์ Siamturakij นะครับและนิตยสารสยามแม็กซิมัมครับ
ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ
ครับ
พี่แอนกับน้องวิน แล้วก็ท่านอาจารย์น้องๆ ทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเฮ้
เฮ้